ในความท้าทายในเรื่องของการมีจำนวนเคสที่มากนะครับ ธุรกรรมที่มีความซับซ้อน มีการเรียกว่าใช้วิธีการต่างๆในการกระทำความผิดมากมายเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีในการเข้าช่วยสำนักงานกลตได้พัฒนานะครับ เอ ไอ Enforcement ซึ่งเราได้ทำมาหลายปี เอ ไอ Enforcement คืออะไรครับ มันก็คือตัวโปรแกรมที่ทางสำนักงานพัฒนาขึ้นมานะครับที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้โดยนำชื่อบุคคลที่ต้องสงสัยการกระทำความผิดได้แก่พฤติกรรมต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปในระบบ แล้วก็ให้มันช่วยในเรื่องของการประมวลผลจับในเรื่องของลักษณะ pattern ของการส่งคำสั่งต่างๆ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทำมาทำอยู่ แล้วก็จะทำต่อไปให้ระบบนี้มีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆ ถัดมานะครับ การทำงานต่างๆเนี่ยต้องเกิดการบูรณาการเชิงรุก อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นคำที่พูดไปก็ดูเหมือนดีแล้วก็ถูกหมดนะครับ แต่ว่าจะเรียนว่าสิ่งที่สำนักงานกลตทำเนี่ยทำเชิงรุกเนี่ยไม่ได้หมายความว่า พอเรากล่าวโทษไปแล้ว เราก็เอาข้อมูลไปให้พนักงานสอบสวน ไปให้ปปงไปดีลไปดีลกับอัยการนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำตั้งแต่ในชั้นของการตรวจสอบ เราจะอาศัยความสามารถและความชำนาญและอำนาจของหน่วยงานต่างๆที่มีอยู่นะครับ ในการที่จะร่วมมือกันเพื่อทำให้การบังคับใช้กฎหมายนี้มีประสิทธิภาพมากที่สุด อันนี้เราจะทำต่อเนื่องนะครับ และในบริบทของกลตเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำเฉพาะที่อยู่ในประเทศนะครับ ทุกท่านทราบดีว่าการกระทำความผิดต่างๆที่อยู่ในตลาดทุนเนี่ยในวันนี้ไม่มีพรมแดน ความร่วมมือต่างๆกับสำนักงานกลตหน่วยงานแบบเราเนี่ยนะครับในต่างประเทศมีความสำคัญ เรามีกลไกที่เรียกว่า เอ็ม เอ็ม โอ ยู ในการทำงาน ตรงนี้เราก็ยังทำต่อเนื่องอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ว่าเราไปขอเขาอย่างเดียวนะครับ เขามาขอให้เราช่วยเราก็ทำเหมือนกัน จริงๆก็ต้องเรียนว่าจริงๆงานที่กลตทำอยู่ ซึ่งไม่ได้อยู่ในกราฟเนี่ยนะครับ เราก็ช่วย regulator ต่างประเทศในการตรวจสอบ ก็เป็นงานเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยเขา เขาก็ไม่ช่วยเรา อันนี้มันเป็นสิ่งที่ที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ต้องร่วมมือกัน ถัดมานะครับ เป็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย หลายๆท่านก็คงจะมีคำถามว่า ถ้ากลตคิดว่ามีการจำกัดในเรื่องของอำนาจหรือต่างในเรื่องกฎหมายต่างๆ แล้วเราทำอะไรนะครับ จริงๆการแก้ไขกฎหมายกลตเนี่ยเราเสนอไปอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็เข้าใจได้ เพราะว่าการแก้ไขกฎหมายเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานานนะครับ ถ้าจะพูดเฉพาะในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายก็คงเป็นเรื่องของการที่สำนักงานกลตเนี่ยก็เสนอตัวที่จะเป็นพนักงานสอบสวนร่วมกับพนักงานสอบสวน ไม่ว่าจะเป็นปสหรือว่าพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ที่จะทำให้กระชับในเรื่องของขั้นตอนในการกระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แต่กระชับนะครับไม่ได้ไปตัดขั้นตอน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะทำให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แต่ก็ยังมีกลไกในเรื่องของ check and balance อยู่นะครับ และสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของ internal คือของเราเอง case management knowledge management เป็นเรื่องสำคัญ เราได้อัตรากำลังเพิ่ม เรามีการจัดสรรในเรื่องของปรับโครงสร้างนะครับทำให้เรามีสองสาย เรามีการที่จะ recruit คนที่มีประสบการณ์เป็นพนักงานสอบสวนเข้ามารวมทั้งหมด สิบสี่ อัตรานะครับ เดิมเรามีอยู่แล้ว สิบ อัตรา อันนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมนะครับว่าถ้าหากว่ามีกฎหมายที่จะทำให้สำนักงานกลตเนี่ย มีอำนาจที่จะเข้าไปสอบสวนร่วมได้ เราจะแน่ใจว่าเรามีบุคลากรนะครับที่สามารถทำเช่นนั้นได้ทันที ในขณะเดียวกันจุดแข็งของพนักงานสอบสวน ก็ต้องประสานกับจุดแข็งของทีมตรวจสอบเดิมที่มีความชำนาญในเรื่องของการตรวจสอบเคสในตลาดทุนนะครับด้วยจุดแข็งสองจุดเนี่ยก็จะพัฒนาทีมของเราให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้นะครับ